เรื่องของคนเรามีนิดเดียว ท่านรู้ตัวว่าเราเนี่ยติดคุก ทุกคนติดคุกอยู่นะ เราเป็นนักโทษรอประหาร เรื่องของเรื่องก็คือต้องพยายามแหกคุกละชั่ว ทำดีทำใจให้ผ่องใส นี่เป็นหลักสูตรย่อๆเลยสำหรับการแหกคุกคือโลกนี้ออกไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นนะพระองค์แหกคุกออกไปแล้ว แล้วไม่แหกคุกเปล่า พามหาชนออกไปเยอะเลย แต่มันก็ยังไม่หมดโลกสักที แล้วท่านไปไหนเอาเถอะท่านไปไหนยังไงก็ต้องดีแน่ ไม่งั้นท่านไม่ออกไปหรอก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขนไปเป็นล้านล้าน ขนไปกันเป็น10 ล้านเป็นร้อยล้าน แต่มันก็ยังไม่หมดโลก หลักการก็มีนิดเดียว ว่าในการที่จะแหวกคุกนี้ออกไปนะ พุทธองค์ทรงให้ไว้แล้ว โดยสรุปชาวพุทธก็ท่องได้ แต่ท่องกันไปแล้วไม่คิดเอามาทำงานกัน ละชั่ว ทำดี ทำใจให้ผ่องใส นี่เป็นหลักสูตรย่อๆเลยสำหรับการแหกคุกคือโลกนี้ออกไป แล้วยังไงล่ะ ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส แล้วทำไง ในชีวิตประจำวันปู่ย่าตาทวดก็เลยให้ไว้จากละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสนี่แหละ แตกประเด็นเอามาฝึกตัว ซ้อมแหกคุก เป็นการสะสมบุญไปด้วยสะสมเสบียงในการแหกคุก เช้าใดยังไม่ได้ให้ทาน เช้านั้นอย่าเพิ่งกินข้าว ต้องเก็บเสบียงก่อน วันใดยังไม่ตั้งใจรักษาศีล วันนั้นอย่าเพิ่งออกจากบ้าน เดี๋ยวพลาดไปทำความชั่วเขาแต่เช้าใดยังไม่ได้ทำทานนั่นแหละนั่นแหละทำดีก่อนละทำดีก่อน ทำดีด้วยการเก็บเสบียง วันใดไม่ได้ตั้งใจรักษาศีล วันนั้นอย่าเพิ่งออกจากบ้าน คืนใดยังไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้ภาวนาไม่ได้ทบทวนความดีของตัวคืนนั้นอย่าเพิ่งนอน นั่นคือทำใจให้ผ่องใส แต่ว่า เช้าจะทำทานนั่นนะถ้านั่งสมาธิก่อนทำทานก็ยิ่งดี ทานที่ทำก็ทำอย่างประณีต อ้าว ไม่รู้จะทำไงกับพระที่ห้อยคอแล้วใส่มือเขาตั้งนะโมสามจบก็ปาณาติปาตาเวรมณีเลย ศีลห้าข้อสัญญากับหลวงพ่อในมือ ข้าพเจ้าจะรักษาให้ได้ ให้ข้ามวันให้ได้ เอาทีละวันก็ยังดี พรุ่งนี้ยังไงไม่รู้ วันนี้ต้องได้ ภาวนาให้ใจใสๆ ทำสมาธิให้ใจใสๆ จะได้ทบทวนบุญ ถ้าไปเจอว่าอ้าวมีบาปหลุดมาเหมือนกันนะวันเนี้ย อธิษฐานเสีย จะไม่ทำให้พลาดอย่างนี้อีก ไอ้ที่ทำดีๆแล้วแหมทบทวนเยอะๆ บุญจะได้ทับทวีขึ้นมาอีก อย่างนี้นะชาวพุทธที่สมบูรณ์แบบฆราวาสทีเดียว ทำกันเยอะๆ